สวัสดีครับ B-inside Buyer Guide ตอนที่ 1 ครับ ก่อนอื่นคงจะต้องพูดกันตรงๆครับว่าเทรนด์ของการช้อปปิ้งออนไลน์มาแรงมากๆนะครับ ตัวผมเองครับเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มักจะหาเรื่องเสียเงินกับการซื้อของออนไลน์นะครับ ได้ทั้งของดีครับ ได้ทั้งของที่ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจทำ content นี้ออกมานะครับ เพื่อหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก่อนที่คุณจะกดสั่งซื้อของออนไลน์เหล่านั้นนะครับ Buyer Guide ครับ พูดถึงทั้งในส่วนของข้อดีครับ ข้อด้อยนะครับ ราคา ระยะเวลาการจัดส่งนะครับ แล้วก็รวมถึงข้อควรระวังในการใช้งานของสินค้าเหล่านั้นนะครับ Buyer Guide ตอนที่ 1 ครับ น้ำหอมปรับอากาศกลิ่นโรงแรม Hotel Series ครับ ก่อนอื่นผมคงจะต้องพูดออกตัวก่อนนะครับ ว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นดีเจแล้วก็ทำงานผ่านโรงแรมมาหลายโรงแรมด้วยกัน ก็คงจะมีไกด์ไลน์ในการ นึกถึงโรงแรมเหล่านั้นเมื่อได้รับกลิ่นนะครับ โอเค น้ำหอม Hotel Series 1 กล่องนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของ ก้านไม้ 6 ก้านด้วยกันนะครับ มี เชือกมัดก้านไม้ 1 อันนะครับ แล้วก็มีตัวขวดน้ำหอม ตัวน้ำหอมนี่นะครับ Hotel Series 1 ขวดนะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรครับ มีเปิดเพียงแค่เปิดจุกพลาสติกนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่ก้านไม้ลงไปนะครับ ในห้องขนาดประมาณ 30 ตารางเมตรครับ ผมใช้ก้านไม้เพียงแค่ 2 ก้านเท่านั้นนะครับ ก็ได้กลิ่นที่ค่อนข้างจะโอเค โอเคเลยผมถือว่าใช้ได้นะครับ ราคาอยู่ที่สักประมาณ 30 บาทต่อขวดนะครับ แล้วก็อยู่ในแต่ละโปรโมชั่นในช่วงนั้นๆนะครับ ค่าจัดส่งเราออกเองนะครับ การจัดส่งใช้ระยะเวลาสักประมาณ 7 วันด้วยกัน แล้วก็ ข้อดีนะครับสำหรับน้ำหอมพวกนี้เนี่ย ก็คือทำให้เรานึกถึงบรรยากาศที่เราเคยไปพักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น W Hotel นะครับ หรือว่าจะเป็น Shangri-La นะครับ หรือว่า Hilton หรือว่าในหลายๆที่นะครับ มันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศที่เรา เคยไปพักที่นั่นนะครับ เคยไปทำงานที่นั่นนะครับ มีความทรงจำดีๆอยู่ที่นั่น มีแพ็กเกจจิ้งมาในแพ็กเกจเนี่ยก็มีของมาให้ครบนะครับ ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมนะครับ ข้อด้อยก็คงจะเป็นส่วนของในส่วนของจุกนี่แหละครับ ที่จะค่อนข้างเปิดยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้เราจะต้องออกแรงแล้วก็ใช้ความระมัดระวังค่อนข้างสูงนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือข้อระมัดระวังในการใช้งานครับ เนื่องจากว่าน้ำหอมเหล่านี้นะครับ เป็นน้ำหอมที่ไม่ได้ผ่านการสกัดจากสารธรรมชาติ 100% นะครับทำให้บางครั้งเนี่ยพอเราใช้งานในพื้นที่ปิดนะครับ ก็อาจจะมีผลต่อโพรงจมูกของเรานะครับทำให้ได้รับกลิ่นได้ไม่ดีนะครับ รวมถึง ทำให้เราปวดหัวได้นะครับ ยังไงก็ใช้ด้วย ความระมัดระวัง แล้วก็รวมถึงใช้ด้วยปริมาณที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับ โอเคครับ นี่คือ Buyer Guide ตอนที่ 1 ครับ กับ B-Inside เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้บ๊อบบี้ไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ